ปัจจุบันจะมีผู้ป่วยมะเร็งบางรายจำเป็นต้องได้รับยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวหรือยาละลายลิ่มเลือด เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการฉีดยาด้วยตัวเองมีขั้นตอนเป็นอย่างไร
ปัญหาคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งที่พบได้บ่อยปัจจุบันนี้ก็คือ คนไข้ที่ให้ยาเคมีบำบัดนะคะ ส่งผลให้คนไข้มีปัญหาเรื่องเม็ดเลือดแดงต่ำแล้วก็เม็ดเลือดขาวต่ำทำให้ผู้ป่วยอะค่ะมีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็ส่งผลให้คนไข้ติดเชื้อได้ง่ายค่ะ คุณหมอก็เลยพิจารณาที่จะให้ยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงในปัจจุบัน ซึ่งยากระตุ้นดังกล่าวค่ะ ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อจะรับยานะคะ สามารถฉีดเองได้ที่บ้านได้เลยค่ะ ยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะคะ ออกฤทธิ์กระตุ้นเม็ดเลือดขาวแล้วก็สร้างเม็ดเลือดขาวในคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ที่ได้รับยาเคมีบำบัดแล้วก็ผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายไขกระดูก และผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ ส่วนยาฉีดกระตุ้นเม็ดเลือดแดงนะคะ เป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากไต เพื่อกระตุ้นเม็ดเลือดแดงของคนไข้นะคะ ช่วยรักษาคนไข้ในภาวะโลหิตจางเนาะในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งส่วนใหญ่ ซึ่งยา 2 ชนิดนี้เป็นยาที่ฉีดใต้ผิวหนัง การใช้ยาจะมีอยู่ 3 เรื่องที่เกี่ยวข้องนะคะ 1 คือการเตรียมยา 2 การฉีดยา 3 การเก็บรักษายาค่ะ ขั้นตอนในการเตรียมยา ขั้นตอนแรกล้างมือให้สะอาด 2. เช็ดขวดยาด้วย 70% แอลกอฮอล์ 3. เตรียมไซริง 3 มิลลิลิตรใส่หัวเข็มเบอร์ 20 หรือ 21 4. ถอดปลอกเข็มออก 5. ดึงก้านกระบอกสูบประมาณ 0.5 มิลลิลิตร เพื่อง่ายต่อการดูดยา 6. ปักเข็มและดันอากาศเข้าไป ดึงยาจนหมดขวด 7. สวมปลอกเข็มค่ะ โดยใช้มือข้างเดียวนะคะ ในการสวมปลอกเข็มเพื่อป้องกันการถูกเข็มแทงมือค่ะ 8. เปลี่ยนหัวเข็มเป็นเบอร์ 26 หรือเบอร์ 27 นะคะ ยา 2 ชนิดนี้นะคะ เราจะฉีดใต้ผิวหนัง มี 2 รูปแบบนะคะ เป็นแบบสำเร็จรูป แล้วก็แบบที่บรรจุอยู่ในขวด 0.5 มิลลิลิตรค่ะ ขั้นตอนการฉีดยานะคะ เริ่มแรกเราต้องจัดท่าผู้ป่วยก่อนนะคะ 1. ท่านอนราบ ให้คนไข้นอนราบกับเตียงค่ะ 2. ท่านั่งนะคะ ให้คนไข้นั่งเอนหลังเล็กน้อยค่ะ ตำแหน่งการฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดนะคะ มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งแรกคือบริเวณหน้าท้องนะคะ อยู่รอบสะดือเนาะ จะเป็นด้านข้างสะดือค่ะ วิธีการวัดก็คือ ใช้กะระยะประมาณ 5 เซนติเมตร โดยใช้นิ้วทั้งหมด 3 นิ้ว นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางนะคะ ทาบแนบบริเวณข้างสะดือนะคะ จะเป็นตำแหน่งแรกที่ฉีดเนาะ ครั้งถัดไปเราจะฉีดไม่ซ้ำตำแหน่งเดิมค่ะ ถัดออกไปอีก 2 เซนติเมตร โดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางในการวัดตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งที่ 2 นะคะ คือบริเวณหลังแขนนะคะ เราจะเลือกตำแหน่งที่มีเนื้อเยอะที่สุดนะคะ 3 เป็นตำแหน่งบริเวณหน้าขานะคะ ด้านนอกค่ะ ตำแหน่งในการฉีดเราจะหลีกเลี่ยงตำแหน่งที่มีรอยช้ำ รอยแดง รอยผ่าตัด หรือว่ามีก้อนนะคะ ขั้นตอนการฉีดยานะคะ 1. ล้างมือให้สะอาดเพื่อปราศจากเชื้อนะคะ 2. ทำความสะอาดบริเวณตำแหน่งที่ฉีดด้วยสำลีแอลกอฮอล์ค่ะ 3. ถอดปลอกเข็ม ฉีดยาในตำแหน่งที่ทำความสะอาดไว้ จับกระบอกฉีดยาในแนวตั้ง เพื่อให้อากาศลอยขึ้นไป เราจะดันกระบอกฉีดยาช้าๆ 30 วินาทีนะคะ จนยาหมด หลังจากนั้นเราจะไม่ดึงยาออก เราจะกดค้างไว้ 10 วินาทีนะคะ หลังจากนั้นดึงเข็มออกค่ะ ใช้สำลีแห้งเช็ดบริเวณที่ฉีดและปิดพลาสเตอร์ค่ะ หลังฉีดยาเราไม่แนะนำให้คลึงหรือนวดบริเวณที่ฉีดยานะคะ เข็มที่เราใช้เสร็จแล้วเราจะทิ้งในกล่องทิ้งเข็ม หรือทิ้งในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ และเก็บไว้และนำมาทิ้งที่โรงพยาบาลค่ะ ที่การเก็บรักษายานะคะ เราจะเก็บในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสค่ะ ไม่เก็บในช่องแช่ผัก ช่องฟรีซหรือว่าฝาตู้เย็นค่ะ เราจะเก็บในช่องปกติค่ะ ก่อนฉีดยาเราจะนำยาออกจากตู้เย็นก่อน 15-30 นาทีนะคะ และห้ามเขย่ายา เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพของการใช้ยาลดลงค่ะ หลังฉีดยาอาจเกิดผลข้างเคียงได้เล็กน้อยค่ะ ผลข้างเคียงเล็กน้อย เช่น มีไข้ มีผื่นขึ้นตำแหน่งที่ฉีด หรือว่าระคายเคืองตำแหน่งที่ฉีด มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อันนี้แนะนำให้คนไข้สังเกตอาการตัวเองที่บ้านนะคะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นให้พบแพทย์ทันทีค่ะ แต่ถ้ามีอาการรุนแรง เช่น ปวดศีรษะ หายใจลำบาก แน่นหน้าอก ใบหน้าบวม ใบหน้าชา แขนขาอ่อนแรง คนไข้ซึมสับสนลง แนะนำให้หยุดยาทันที และมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการฉีดยาไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับยาอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยจากการใช้ยาครับ